สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน เจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับฤดูเก็บเกี่ยวบาดนี้ หลังจากเฮาดำแล้ว แล้วก็เกี่ยวข้าวจ้า เกี่ยวผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทีมงานหาย มาเด้อ มาเด้อ
ทีมงานยังบ่มาจักคน เกี่ยวนำกัน มีแต่คนในเฮือนหมด
มาเด้อพี่น้อง เอาผู้เดียวก่อน
เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเร็ว มาเร็วจอย
บ่ได้เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง เกี่ยวหญ้าเด้อ
คุณจอย ทำไมคุณพูดอย่างนี้นะ คุณนะ
พี่น้องเด้อ ถ้าว่ามันก็บ่ได้หัวเด้อพี่น้อง
คันได้ผัวก็บ่ได้ลูกคือเก่า
<laughs> อี เป็นหยังคือบ่ได้ลูก
บ่ได้ลูกแล้วไผสิอยู่เฮือนหลังบักใหญ่
ได้ผัวบ่ได้ลูกคือเฮานี่บ่
อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย แดดบ่นาย
ดีบ่เฮ้ยจ้ะ
คือครึ้มจ้า
ขอเพียงเป็นคนเดียวโต
ยัง
ยังไป
นี่นะพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนา เกี่ยวหญ้า เลือกข้าว เรื่องเฮ็ดเวียกสาวจอยโลดจัดให้ ไปปลุกเอาฮอดเฮือน บ่เฮ้ยจอยแม่นอยู่
ฮะ
ไผไปปลุกมึงน่ะ
แม่น้องเทนจ้า
แม่น้องเทนไปปลุกเอาสาวจอยค่ะพี่น้อง
สลบสลาย
เมื่อวานนี้นางไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเด้
กำลังฝันเห็นผู้ชายอยู่ในนาเลย
กำลังว่านอนกอดผู้ชายบ่
กำลังฝันเห็น
บ่ เห็นเขามาจีบ
เขามาแล้วนะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง เอากัน
เสือเขาเห็นก็
หลังจากสิดำแล้ว
บาง บางเผื่อบาง
สุกเกี่ยวบาด อีเผือกก็ลงมาเกี่ยวข้าวนำ
มา มา บาโบ มาเลือกหญ้านำกัน หญ้าบ่ให้เว้า ข้าแต่หน้าบ่มีหญ้าเนาะ
มีอยู่กันในเครื่องเกี่ยว
มื้อใดสิลงมือ
มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นแม่สิลง
ง่ายคือว่าอีแม่สิลง
เฮ้ย พี่น้อง คนอยู่ทางนี้ ตอนนั้นอยู่คนเดียว
จ้า จ้า น้ำพาแล้วจ้า
แล้วจ่อยแล้วไปสอนเกี่ยวบ่แล้ว
อ้าว ของข่อยยังพาแล้วเด้ เออ
โอ้ เจ้าจะได้ซอยอยู่ดอก มันยังต้องถอดนี่
เออ ไปใส่ดอก เออ
เกี่ยวหน้าเจ้าของนางว่ามื้อนี้ นางบ่ได้ไปรับจ้าง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พ่อกันยาม
เพื่อก
เช้าๆพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ตอน
ลืมมันเลยลืมเย็บ
เช้าจ้า
ส่ง
หมู่บ้านว่าเกียกข่าวเอาใส่ถุงมือหน้าตาก็บ่ใส่พี่น้องว่ามันคันหน้าว่าใบ
ว่า
เป็นอะไร
ขับตีหนาเนาะ
หน้าตาเขาบ่ได้ใส่
บ่
ตาก็บ่ได้ใช้โอ้
มีบ่ใส่จ้า ฮะ
บ่ได้แต่งหน้าเมื่อวานนี้คือว่าจังไดความหมาย
เจอซะจ่อย
บ่แต่งจ้า
สวัสดีพี่น้อง
เมื่อโมพี่น้อง
เลือก
อันนั้นจ้า
เมื่อวานเกียกข่าวเรียบแล้วบ่ฮู้บ่ไปเกียกสอนเมื่อวาน
โอ้ คือ
คันมันบ่ทน
โอ้ย
บ่ชวนบ่าวโมง
สองคนนี่พออยากหายไปแล้วนี่เนาะ
ว้ายเป็นมึงแล้วแนวนี้น่ะ
บ่ฮู้บ่เกี่ยว
โตบ่โทรชวนเขาเขาสิไปก็บ่ฮู้เฮ้ย
เออเขาบ่ชวนเนาะเขาสิไปก็ชวนก็ไปนำแล้ว
อ้าว โทษจะได้โทษบอกได้หมด
โทรบอกตอนไหน
โทรบอกกันได้น่ะ
อ้าว มื้ออะไรก็โทรบอก
เอามือหันแหละพอ
ไปเก็บผักก็ได้ว่าหมูว่าซั่น
แล้วโทรบ่ได้โทรหยังจังดิ
หมูเขาไปเก็บผักก็ได้เพราะหาเงินมาแต่งเจ้า
บ่
ฟังก่อนเด้อพี่น้อง
ข่อยก็บ่ฮู้จ้ะ
ความเคี้ยวนะ
ว่า ขาดองอย่าแพ้นะขาดองนะ
ก่อนสิแต่งกันขอค่าบัตรเติมเงินก่อนจ่อย
ได้ได้จ้า
ลงมาตั้งแต่ตี 5พี่น้องยังบ่ได้พอเครื่องไห้อยู่ตอนนี้เลย
อืม
โพดโพ
เรากล้วยสิกินเนาะ
มันสิกินอยู่ติเฮ้ย
เออ กินกล้วยงัวกิน
คนมันมักกันใหญ่
มัดดีๆติเลยมันบ่พอกำก็ใส่เกี่ยวใส่มันพอกำ
ถูกรักเดียว
พี่น้องมาพี่น้องปัน <coughs> เกี่ยวลงมาจังซี่แล้วบ่เฮ้ย มาอยู่ทางนี้ติเจ้า เดี๋ยวหาแต่คนน่ะเนาะสลาด
นี่ใครคนมาสอนบ่
เห็นนี่ยังบ่พอบ่
ยังแล้ว
ยังบ่หลายเท่าตอนกินบ่
บัดเมื่อวานนี้ เต็มเพื่อน ยื่นมาล้นพี่น้องทั้งหน้าบ้านหลังบ้านจะบ่มีหมองอยู่
พระเจ้าท่านนี่มา
มาเด้อพี่น้องไผผู้อยากให้ชาวจอยดันให้เนาะ
มาเด้อมาเด้อ
มาตอนนี้พอชาวจอยว่าง
จ้า แล้วจะแจ้งให้จ้า
นางเอกดังเขากำลังแล้วเนาะ
แม่นคันหลังจากนี้ชาวจอยบ่ดันให้ได้
บ่ดันเนี่ยข่อยด้วยชาจ่อยจ้ะ
ดันยังเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะ
ห่วย
ได้นะ
พี่โตว่าพากระดันยัง
ดันยังวะนี่
จังหวะ
บ่เคยล่ะ
ดันยัง
ดันซอง
ดันช่องบ่
ดันจ้องดันจ้อง
ดันซองนะพี่น้องเอ้ย
เดินดัน
ชาจ่อยดันเนี่ยข่อยด้วยชาจ่อย
โดยจัดไปจ้า
อย่าลืมพี่น้องอย่าลืม
จะไปหาน้อง ครับคือคารามูวันว่าโอ้ย
จะคนเฮ้ยเกี่ยวเขามัน
ซ่าพี่น้องซ่าย้อนนั้น
สองคน
เอาเกียบประดับ
สอง
สองสามสี่เจ้า
นั่นว่าจากที่หาคน
ก็ไปจ้าเรา
เออเพิ่นทำบ่
นี่คนห้าม
มีผลดอก
หนังก่อน
โอ้ฝนมาเข้ามื้อนี้30%นะแถวอุบลแถวมุกดาหารเนี่ย
30บ่
30ถือว่า
ขวมพ้องบ่ได้
บ่เป็นหยัง บ่ฟ้องบ่ได้
บ่ฟังบ่ได้เนาะช่วงนี้
ของ
อืม
นำของดูดกินหมด
อืม
จะมาหิวข้าวแต่เด็กค่ะ
ก็กินผมเจ้าเละให้
<laughs> เป็นก็ว่าอยู่เด้อ
โอ้ยคันนั้นน่ะเจ๊งพอดีเลย
มือละหายบ่
อืม
ที่ว่าเก่งไม่ใช่มือละหาย
อืม
มีแต่หญ้าพี่น้องเฮาก็ยอมมาลีลกนำก็บ่ไหว เฮ็ดแนวใดก็บ่ไหว
รกอยู่ได้เนาะเฮ้ยแค่นี้เนาะ
ลกก็บ่ไหวบ่จักลกบ่จัก เขาเจ้ามาเกี่ยวเอาไปให้งัว
เกี่ยว
ปานนั้นก็ยังคือเก่าเกี่ยวไปตั้งเท่าไหร่ ยังคือเก่า ยอมแล้ว จักสิเฮ็ดแนวใด ใช้ยาฆ่าหญ้าซะบ่
ระยะขยะรอบที่15นี่
มันหลายเกิน
เออ
เป็นโรคอีกก็
มันลกบ่ไหวแล้วเนาะ
จ้างคนลกก็บ่ไหวหรอก
บ่ ซาจ่อยนะลงคลิปเองเป็นแล้วคุมื้อนี่
ลูกคลิปจ้า
แม่นได้ปีหน้านี้เนาะให้เขาเจ้ามาฉีดยาให้ซะ
เห็นยังเฮ้ย
ถ้านะ
ชื่อว่าจีบ
จ้ามาที่เฮ้ย
เฮาย้านแพ้ยานี่แหละย้านนอก
เฮ็ดที่
ห่วย เข่าด้วย ขายเลยเนาะ
มันเกินไปเนาะอันนี้
บ่ถ้ามันดับปีหนึ่งพอมันก็สิบ่ค่อยมีดอก
มันก็สิไข้เนาะ
พี่น่ะอะไรที่เก้านี่หมามันจะหล่นลงไป
โอ้ยหลายคือเก่าพอมันหมากมันก็สิสุก
บ่ลาจะสอนออกซะก่อน
คุณน่ะด้านในช็อตเนาะแต่ละให้แค่จ่อย
แต่แม่ละเออทุ่งคอแคทนะเออเขาสอนนะเออมันเนี่ย
ป่านแม่ได้สิคู่เบิดทุกอัน
แม่
มันเกินไปอันนี้นะ ซ้ำเฮาอันเกี่ยวข้าวให้ซะแนวนี้
สวยเลยเหรอ
คว้าข้าวให้อีกบ่
เออ
บ่แม่นข้าวดำ ปีใดปีนั้น
แล้วจอยต้องจะขีดเลยนะ
เดี๋ยว ว่า2-3ว่า
อ่าสาวจอยลงมือละ2-3คลิป
เออลงว่าก็สังเกตว่าวิสุของดีอยู่นะ
อ๊ะตุ๊
พันเป็นพันพันสองพันสามพัน
สังเกตวิวเจะคลองดีนางว่ะ ดีใจนำเด้อ
เดี๋ยวให้ถึงพันเขาขี่สี่ขี่จ้า
อืม
ต้องให้ซาวจอย
โอ้ ดัน
ดัน
แล้วจ่อยดันเนาะเนี่ยเนาะ
แม่น
เกี่ยวค่าดันอยู่บ่จ้อย
เอาอยู่ซาวจอยค่ะดันนะ
เอาอยู่ถ้าจ่อยขาดอกขาดันนั่น
เอาจ้า
บ่
เอาแนวใดเอาแนวใดบอกเพิ่นไป
เอาแบบใด
ฮะ
เอาแบบใด
เอาแบบง่ายๆก็ได้
อ้าว
เอาแบบใด
เอาแบบใดก่อน
มันออกแล้วฮะ
บ่ออกดอกตัวเดียวเลยให้มันก็เลย
อ้าว
เอาแบบใดก่อนถ้าจ่อย
แต่ไม่ได้ลงบวกนะ แค่บวกบ่
เมนูเฮามื้อนี้ก็สิเป็นน่องงัวพี่น้อง
เอางัวไปเลย
อีปุ้ยกำลัง
สิขอลูกอีกเลย
สิคลอดลูก
ข่อยเบิ่งอยู่ปีมันใหญ่
เมนูอันต้อนรับสาวจอยกับบ่าวโม
พอ
อืม
สิดันกัน
สิดันกันมันจังพลังหลาย
<laughs> ดันยังขอดันซ่องนะพี่น้องเอ้ย
มาโม่เด้
ดันสร้าง
หากจุดไปส่งมาโม่
ทุกคนส่ง ชวนเกี่ยวข่าวแน่เกี่ยวบอกเป็นแน่จิ
อ๋อตัว นี่กูให้เยอะลงไปเนาะ
ใช่ไหมอีจอย
โห
มีกูให้ได้
เออ คุ้งป่าลูกสิ
เดี๋ยวลงไปเห็นแต่หญ้า
น้องบอสหักมาบ่น้องบอส
ปืนเอาเลยฉัน
ว้าตัวหยาคือลายแท้
เข้าไปเข้าไป
เอาไปเฮ็ดแนวมันเนี่ยมอด
ก็น้องบอสอะไรมันดำมาเกี่ยวเนาะน้องบอส
เอาไปปลูกอยู่นา
น้องมอมอดบ่ค่อยมีเด้
แกการมันเผือกมันมาสวย
หญ้ามันบ่มีเด้อ
ว้ายว้าว
หมวกก็บ่ใส่นี่
มัดเอาบ่นี่นะ
เออเก็บเป็นกำ
บ่หมด
ฮะ
คือบ่ใส่หมวก
ต้นดำ
บ่แล้วบ่มักใส่หมวกที่แล้ว
เอ้ยตอนดำมันก็มีเลยชาจ่อยเอ้ย
มวนพี่น้องเอ้ยเกี่ยวยานพี่น้อง
เกี่ยวหยาจะจ่อยม่วน
มวนจ้า
เฮาเลยอยากหายเนาะเว้ย
เขาเลยอยากหายแล้วฮะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยหายเลย
เกี่ยวคนเดียวเลยโอ้
โอ้โทษทีพี่น้อง
คันแม่นบ่มีหญ้านั่นแล้วแล้ว
เออ
โอ้ยสองไห้แล้ว ไม่ได้โม้
น่าท่านใครแน่นะ
ว่าดำยากไม่เจอเกี่ยวแห่งนัก
เนี่ยยากกว่าดำ
นี่ ขนาดว่าพร้อมกันได้นี่ ดำยังว่าผู้เกี่ยวผู้คาดผู้ไทยผู้โลกา อันนี้ลง
ช้ากว่า
มาผู้เดียวนี่เฮ้ย
นั่นต้นนี้มันงาม
เอื้อย
อยู่ไสซะ
เอื้อยจักอาบอกให้ขายเทิงขาย
นอนพี่เหรอวะ
บ่
ห่วยเที่ยวบ่
<laughs> น้ำมันรถเยอะว่ะซ่าน
คือผมว่าน้องบอส
น้ำมันรถเยอะ
<laughs>
เอาโลนอนพี่โล
งานหล่นเยอะเนาะ
บ่รถว่าซั่น เฮ็ดอยู่ซะห้องน้ำมื้อนี้นะ
เฮ็ด
สร้างมาเฮ็ดบ่
เฮ้ยยังอีกยังปูนอยู่วะ
ไปสร้างมาแล้วคน
เกี่ยวเขาอย่างน้ำพี่ก้ายมวนก็มวน
หน้าไป
จากวันนั้นคือ
ต้องไปรับจ้างบ่ เออปีกายนี่เฮายังบ่รู้จักกันเด้เนาะ ก็คือบ่มารับจ้างหน้า หญ้า
ให้
เป็นหยังคือบ่ฮู้จ้าง
งานถ้าจะจับเราจ้างวันเท่าไหร่
ใช่
เท่าไหร่ ฮะ
ท่าน
ฮะ
50
วันอาชีพ ไปเด้อเด้อเฮาบ่แล้วเขาจ้างมา 200
บ่ได้เลือกออกได้เอาหยัง
บ่บ่พอกี่พุ่งจันนะ
ว่าโอ้ยก็ดีแล้วจ้ะ
เลือกหยาได้
ฮะ
นี่แล้ว
เลือกหยา
เลือกออกบ่
มันเละ
ทะเลได้
จืดเมีย
ใช่อยู่เด้อ
กะก็อย่างมันเลือกมัน
ซ่าไม่เป็นไรขอเต็มบ่มีหญ้าก็พอ
เดี๋ยวตอนกินมันจะยากเต็ม
เดี๋ยวตอนกินเดี๋ยวมันจะไปเช่ เพราะว่ากินก็พวกเรานี่แหละกิน
เอ๊ะ
เออสวยงาม นี่
ฟาเวีย
แม่นบ่ คือที่เพียงแม่น เออ นั่นนึกว่าหัวเอื่อย
โอ้ยได้
ไม่ก็ลืมเลย
จากน้ำตู้แล้ว
ลูกนะเฮ้ย
อืม
เฮ้ยอย่าหัวไป
หัวไปเลยอันนี้
เราทันมีเมียได้
เออ
ตัวเอาซินแล้ว อยู่บ้านนวาเราก็ว่าเพื่อนเอาซิน
ว้าย
ไผวะ
ใกล้ได้เว้ยขั้น
อยู่บ้านนะวะเว้าคือกันกับตี
ใกล้น้องบอสเอ้ย
พวกเอากับมึงเลยจ้อย
บอสดอกน้องบอสดอกบอสดอก
ว้ายถามข่อยละบ่
มาลุกมาคุมคืนเอา
อ้าวสุกท้องมาลูกไม่ได้เจ้าอ๋อ
พี่น้องฮัดคุมคืนน้องบอสแต่
แล้วจอยจิร่ออ๋อแล้วจอยสุกท้องมาเลย
เกี่ยวกับไอ้ที่เราหอมอยู่
จะลงกิน
น่าถึงจะ
น้องมอดว่าโอ้ยคันเกี่ยวข้าวเนี่ยนี่อยากให้ชกท้องอยู่สิสลบจัก4มื้อ
ฮะเอาข้าปลาหยาเลย
น่า
ว้าย
อย่าเลย
น้องบอส
โอ้ เอาข้าวปลายานี่ไว้
เออจะขับเข้ามา
อย่าตั้งด่าได้ยิน
ให้เลยเนาะหยาบ่หลายนะ
เลี้ยงให้ตัวน่ะ
ให้ก็ได้
เลี้ยงทางหลัง
มีสามให้
ไปเกี่ยวไหม
เกรงใจ
นี่เหรอเรียกมาหลายคนมันฝืนเสยกัน
ไอ้เฮ้ยสิมาน่ะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เอาของทุกที่แล้ว
ยังมีคนสิมาอยู่บ่
นี่จีต้องมาของมาควันเลยนะ
มีคนบ่เกี่ยวเขาบ่
หมอบ่ได้เกี่ยวบ่ตะควันตา
ไม่รู้ว่าทัดเกี่ยวมั้ง
กินมาแล้วจ้า
ยังบ่แล้วอยู่
เลื่อนนะไหวตาใช่ปะ
บ่ใช่จอย
ฮะ
สัญญาณบ่มีบ่ว่า
เนี่ย
รถถีบบ่
ตัวคลิปเมื่อวานมันมืดได้ชัด
จะขี้
เพราะท่านได้เขาขี่
จะมาก็
เฮ้ยจอยโลกขีดแล้วมื้อนี้นะ
ใช่
เจ้า
โอ้ยเพิ่นลงเป็นละได้หมด
นกเว้นแล้วบ่
บ่งอแล้วเพิ่นว่า
มื้อนี้ได้
เออกำลัง
จักเหรียญจอยซะจอย
โอ้ยเฮ็ดเองแล้วเราลงเป็นแล้วยังวะ
เออทำเหรียญไป
ถามเหรียญ <laughs> พูดนะถามเรื่องเงินกันอีกอันนั้นมันเป็นความลับ
ความลับเขาห้ามเปิดเผยที่ช่อง YouTube
แม่น
ห้ามถามกัน
เปิดเผยได้เวลานั้น แล้วแต่ไผอยากเปิดเผยเพราะว่าของเคยลาบ่เปิดเผย
ก็มีแค่2 เหรียญ
แม่น
น้องยังได้ท่านบ่ได้เพราะเรียน
อะเกย พี่น้องจ้า มาฮอดนี่ก็สิได้ลาเลยพี่น้อง
เออ แม่น สาเหตุที่บ่เปิดเผยคืออายพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์มาช่องน้องสาวหล่า สบายดี
ฝากกดติดตามช่องบ่าวโมด้วยพี่น้อง
บ่าวโมพี่น้องมากับสาวจอยมา แล้วก็บ่าวโมมา แล้วก็บ่าวมอด
สาวจอยด้วยจ้า
สาวจอย
สาวจอยพี่น้องเอ้ย สาวจอยน่ะหมื่นน่ะบ่ต้องดอก
อ้าว
ถ้าสิกดก็กดน้องสาวหล่านี่ จื้อ ไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน